ผมกับเพื่อนติดคุกกันใน Game The Escapists พวกเรามีเวลาแค่1 ชั่วโมงในการออกจากคุก ถ้าทำไม่สำเร็จเราจะต้องไปเล่นคนเกรียนผีใน Game Phasmophobia และคนที่ร่วมลำบากกับผมในคลิปนี้ก็จะมี Art Arm 3 2 1 Let's go
ไปเลยเฮ้
เฮ้ part นี้เป็น part แรกเลยที่ยิมซีไม่มาไม่ว่าง เพราะว่ายิมซีติดกิจกรรมที่มหาลัยเขาเรียกว่าอะไรอะวิไล
วิไลวิไล
นี่สูตรลับสูตรลับ สูตรเด็ดก็คือการเก็บของแบบนี้น้อง เฮ้ยอาร์มซีช่วยพี่เออ
แน่นอน
ในคลิปนี้เราจะออกจากคุกโดยการนั่งเครื่องบินออกไอ้น้อง ซึ่งเครื่องบินเนี่ยมันจะอยู่ชั้นบนแต่ไม่รู้ว่าอยู่ชั้นไหน
ชาปิด
เราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีว่ามันจะออกยังไงอุ้ยออกไปนี่ที่นอนของหนู แม่บอกห้ามนอนคนอื่นนอนเดี๋ยวรังแคติดหัว
เตียงพี่อยู่ขวาบน
เออใช่วะอุ้ยเจอแผงวงจรว่ะ
เฮ้ยเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
เราต้องใช้ใช่ไหมอันนี้
ใช่ต้องใช้ในการทำคีย์การ์ด
ก่อนอื่นเราจะต้องจับเวลาก่อนแป๊บนึงขอจับเวลาก่อนแป๊บ ใน part ที่แล้วเราไม่ได้จับเวลาแต่เราดูจากเวลาในคลิปเอา มันก็คือ 48 เราไม่ได้โกงนะทุกคนมา1 ชั่วโมงครับ จับเวลาได้รู้ไหมว่า ถ้าเกิดพี่พูดว่าเซตหยอดสุดต่อ <laughs> ซีหมอสองขอใส่ไข่อะพี่กำลังจะเล่นอาร์มนะอาร์มรู้ว่า
<laughs>
เออใช่ โอ้ยโดนต่อยแย่แล้วจ้าครับจ้าโอ้
นี่ไง
โอ้
อ้าว
อะ
เรียบร้อยเฮ้ยเทป จ้า จ้าเทปกู
<laughs> เราจะต้องใช้หวีกับไฟแช็กในการปั๊ม ใช่ป่ะในการปั๊มคีย์การ์ดนี่ไงใช่จริงๆด้วย ปั๊มคีย์การ์ด
ปั๊มคีย์การ์ดต้องใช้คีย์การ์ดแผงวงจรแล้วก็เชือกไม่ใช่เหรอ
ใช่เดี๋ยวจะไปอ่านหนังสือก่อนนะ
ไม่เล่นกล้ามอ
นั่นเดี๋ยวค่อยเล่นกล้ามก็ได้เราแบบ ยังเป็นพวกใช้สมองอยู่อะไม่อยากใช้กำลังอ่ะ
ทำให้หมวกฟางกูเสีย self เลย
หมวกฟางไหนวะมีด้วยเหรอ
โอ้ยกูไม่เกี่ยว อย่าไอ้เหี้ยบากาม บากาม
บ้ากามเออเมาเลยเนี่ย
อุ้ยหมดแรง เฮ้ยอาซี ผมคนฉลาดกว่าคุณ <laughs> กูจะตายแล้ว
พี่เราต้องการอะไรบ้างนะ
เราต้องการสิ่งที่เราต้องการเลยนะจะมีหวีกับไฟแช็ก
ทำกุญแจเหรอ
เราจะต้องทำตัวปั๊มก่อนทำตัวปั๊มแล้วจากนั้นก็แผงวงจรเรามีแล้วนี่ใช่ป่ะแผงวงจรเรามีแล้ว ก็จะเหลือแค่เชือกรองเท้า เฮ้ย เฮ้ย
เจอแล้วเหรอ
เจอ spear
ทอกเหรอ
เออ
แต่โทษพกของไว้ในห้อง
เฮ้ย
เฮ้ยแสดงว่าเจ้าของที่เก็บของนั้นกำลังเซ็ตหย่อใครบางคนอยู่
arm spear
เหมือนลูกธนูเลย
ใช่เราจะเก็บไว้ใช้เองอันนี้เป็นของภารกิจนะเราจะเก็บไว้ใช้เองหรือจะเอาให้ภารกิจดี
<chuckles>
<laughs> จ๋าครับจ๋าครับผมแค่อันนี้เป็น
บอกเซตหยอก
ผู้กันครับอย่ามองผิด
เซ็ตหย่อ
โอ้ได้แล้วได้ตังค์แล้วได้มา25 บาท
หวีกับไฟแช็กมาละมา
ขาดสบู่
soap สบู่นี่ไง soap สบู่เจอน่ะเนี่ยสบู่ใช่ป่ะ
ทำเลยปะล่ะ ทำเลยปะ
เอามาทำอะไรวะ
จะทำที่ปั๊มกุญแจไม่ใช่เหรอ
มันใช้นั้นเหรอเฮ้ยทำไมติด1 ดาวใครไม่เข้าเช็คเลยนี่ไง
อามแน่เลย
security เพิ่มเพราะว่า RMC miss
ไม่ไปกินข้าว
ไม่หิว
ไม่ ไม่หิวอ่ะ
วันๆเรานั่งแต่เล่นเกมไม่ยอมกินข้าว
ถ้ากล้ามอ่ะ
ใช่นี่หว่า
RMC ไปทำอาชีพหน่อยเดี๋ยวเอ้า เป็นไรอ่ะ <laughs> ตรงนั้นเป็นไรอ่ะจ่าครับมีคนข่มขืนกันนะคุกเซ็ตหยอกกัน ถึงเวลาอาบน้ำแล้วไอ้น้องไอ้พวกเต่าเหม็นอาบน้ำเร็ว
เฮ้ยตำรวจทำอะไรน้องผมตำรวจ ถอยถอยแล้วทำอะไรน้องผมทำอะไรน้องผมครับคุณทำอะไรน้องผม
ไปด้วย
อามเอาไปเอาชุดเอาชุดเอาชุดพี่เรียนพนักงานกันคุณทำอะไรน้องผมคุณตำรวจ
อุ้ยเจอเชือกรองเท้าแล้วอุ้ยเจ้าของดีหมดเลย
ขาดอะไรนะ
คือตอนนี้เราขาดแค่ หวี มีหวีไหม
หวีมี
หวีเอามาให้พี่เอามาให้พี่มา
วีอาร์มี
โอเคเฮ้ยเอา จ๋า มาอัปเดตเวลาหน่อยดีกว่าตอนนี้เหลือเวลาแค่47นาทีถือว่ายังดีนะเหลือเวลาแค่47นาทีตอนนี้ต้องรีบแล้ว
เออ
ต้องรีบต้องรีบละ
เราจะจริงจังมากเลยในแบบนี้เพราะว่า ก่อนหน้านี้เคยอัดไปแล้วแล้วก็ไฟล์เสีย ไอ้น้องไม่เสียหรอกกูโกหกพวกมึง เฮ้ยใครยังไม่นอนเนี่ยมึงลุกทำไม ไอ้ผู้ชอบตื่นเช้าพวกมึงนี่ ใช้เวลานอนไม่เกิดประโยชน์ขออ่านหนังสือก่อนละกันนะ
อ้าวทำไมตำรวจตีกันเองอ่ะ อ๋อดูละ
คือเราต้องหาคากีดด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ทำไงอ่ะ
ซัดตำรวจ
เฮ้ยถนัดเลย
<laughs> ตอนนี้มีอันนี้แล้วเรามีแผงวงจรแล้วมีเชือกแล้ว
กำลัง
อือฮึ
เหลืออะไรวะเหลือคีย์การ์ดขอคีย์การ์ดเลย แล้วก็ต้อง craft pickaxe ด้วย
ต้องไล่ตีเอาอ่ะ เฮ้ยพี่โต๊ะพี่จะโดนเช็คนะ
ใช่เหรอรู้ได้ไง
มันขึ้นน่ะนาซีน่ะ เด็ก is going to search น่ะ
จ่าครับจ่า
เอาละจ่าไปแล้ว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยได้ไหม
เหี้ย มีอะไรข้างในอ่ะ
อุ้ยของแบบบรมาณูเลยอะ เอ้ยต่อยกูทำไม
มือลั่น
เฮ้ยถอดเสื้อมา
คีย์การ์ดแล้วนะ
ไหวจังวะ
มันเข้าห้องมาเฉยเลยอ่ะ นี่ให้เลย
อุ้ย
เร็ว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  เอามา เฮ้ยเฮ้ยเบรคฟาสต์จะไม่ได้ไปกินเลย
ไม่ได้กินเหมือนกันอ่ะ
เรียบร้อยสามคนเด้งมาเลย
โอเคจะโดนล็อกดาวน์นะ
อ่า
โยนกุญแจทิ้งแล้วโอเคก็เท่ากับว่าตอนนี้เราสามารถ craft ของได้แล้วไม่ใช่ craft ของคือเรา craft ของกันเรียบร้อยแล้วเหลือแค่ชะแลงอันเดียวเลย
<laughs>
กลับบ้านก่อนไหม
เฮ้ยโดนคนของ
มึงซ่อมไว้ยังอ่ะ
มันบอกR5เมื่อกี้
อ่าฮะ
เอา
หมา
มาดมกลิน
หมา
อาซีอยู่ไหน
ออกห้องไม่ได้
ชิบหายแล้ว มันบอกR5เมื่อกี้มันเจออะไรวะ ชิบหายแล้วกูโดนขังเดียวเลย เอ้า
พี่น้อง
เหมือนกันเหรอ
กันเลยอะ
เจออะไรอ่ะ
เจออะไรวะ แต่ที่รู้ว่าของผิดกฎหมายกูเต็มแบบเต็มสูบเลยอะ อ๋อไม่หายไม่หายไม่หายโอ้ย ของที่ซ่อนไว้มีเครื่องบิน เดี๋ยวคีย์การ์ดเดี๋ยวตอนเนี้ยคือเราจะต้องหาแฉลง
อืม
หาแฉลงเลยหาแฉลง มีตัวอะไรขายแฉลงบอกเลยเดี๋ยวไปซื้อตอนนี้มีตังค์55
ได้เลยใช่ไหม
บาท
อ้าว ไม่มีแล้วเหรอ
อ๋อ
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
หยิบของชิ้นเดียวนะจ๊ะ
โอเคหรือเราจะหนีไปเลย
หนีเลยก็ได้นะ
หนีเลยหนีเลยใช่ไหมถ้างั้นทุกคนมารวมตัวกันที่ห้องกูเดี๋ยวนี้เลย
หยิบของก่อนหยิบของก่อน
เตรียมของให้พร้อม มีของว่างอันนึงอันนี้ อันนี้ pickaxe นี่แหละมีแค่นี้แหละ
หยิบมา
นี่เช็คชื่อครับมาครับ
มาครับ
อ่ะพร้อมยังทุกคนเอาเลย
มามา
ชักทำชักแม่ง โอเค เลยนี่ไงมาแล้วมาแล้ว นี่ไงนี่ไง เอา เออมาขุดเลยขุดเลย เดี๋ยวเดินล่วงมานะ ไม่เอานะ 20
ไม่รอด
ได้ไหมเนี่ย เหลือ10โอเค
นี่ลูกกาด
เว้ย
จะ
go let's go
ไปรอด เฮ้ยอะไร วิ่งมา
ไปแล้วจ้า
เจอกัน
บอกพวกมึงแล้วไงว่ามันเป็นเพราะคนคนนั้นน่ะ
อ้าว ย่าจบแล้ว
จะบอกให้ว่าเหลือ19 นาทีด้วยซ้ำไป โอ
นี่
้